สวัสดีครับ อยู่กับผมเบสคนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Do You Know My Name หรือว่าเธอรู้ชื่อฉันหรือเปล่า เป็นเกมที่ผมมาเจอใน Steam นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในข้างในเกมมีเนื้อหาอะไรบ้าง ไปชมเลยครับ ณ ตรอกซอยแห่ง สวัสดี ฉันดีใจที่นายมานี่นะ จะพอเป็นไปได้ไหมที่นายจะรู้ชื่อฉันหรือเปล่า อย่าทำไปตกใจเลยนะ ฉันเคยจำชื่อตัวเองได้นะ แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นนะ และฉันก็จำไม่ได้เลย มันน่าอายสุดๆเลยล่ะ แล้วในบางครั้งที่มีคนพยายามจะช่วยฉัน แต่ฉันก็ไม่เข้าใจ เอาตามตรงก็คือไม่มีใครช่วยฉันได้เลย แต่ถ้าสมมติว่ามีใครทำได้ล่ะ นายจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง นั่นเป็นสิ่งที่แม่ฉันเคยพูดไว้ แล้วนายไม่รู้ชื่อฉันสินะ นั่นน่าเศร้ามากเลยนะ ไม่มีใครรู้เลย แต่ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ไม่มีใครคุยกับฉันเลย พวกเขาคงไม่อยากจะสูสีกับเด็กสาวที่แม้แต่ชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ มันก็ค่อนข้างน่าเศร้าเล็กน้อยล่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้เก็บไปคิดนะ ฉันจำได้แม่เคยพูดไว้ว่า ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่มีแค่พวกที่อ่อนแอเท่านั้นที่เก็บไปคิด และนั่นแหละ อะไรนะ ทำไมไม่ถามแม่ฉันอย่างนั้นล่ะ ทำไมฉันถึงไม่ถามชื่อฉันกับเธออย่างนั้นล่ะ แม่ฉันเสียแล้วเหรอ แต่แม่เสียแล้ว เสียหลังจากที่ฉันลืมชื่อตัวเองไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษหรอกนะ แรกๆมันก็น่าเศร้าอยู่นะแต่ ฉันยังมีเวลาอีกตั้งมากมาย ฉันพยายามจะไม่ลดถอยตัวเองให้รู้สึกแย่ แม่ของฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างฉันเสมอ ถึงแม้แต่ตอนนี้ก็ตาม เธอคงมองฉันอยู่จากบนสวรรค์สินะ นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้แน่นอน แต่นั่นแหละ ทำไมฉันถึงไม่เศร้า หรือเพราะ แม่ฉันจะโกรธกันแน่ ฉันไม่อยากให้ แม่ฉันต้องมา เสียใจกับเรื่องของฉันหรอวะ What the hell แมวอ่ะจะตายเลยน่าจะตายเลย อะไรเนี่ย ทำไมฉันถึงไม่ถามคนอื่นเรื่องชื่อฉันหรอ ฉันพยายามแล้วนะ แต่ทุกคนก็เงียบใส่ฉันทุกคนเลย แต่ บางทีถ้านายไปกับฉัน ว่าเขาคงอาจจะ คุยกับฉันก็ได้นะ ขอร้องแล้วนะ โอเค ได้เดี๋ยวไปด้วย ขอบคุณนะดีใจจริงๆเลย ฉันแค่ กลัวมากๆแล้วไม่อยากจะไปไกลจากบ้านตัวเองคนเดียวนะ แต่ตอนนี้ในเมื่อฉันมีนาย ฉันก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้วล่ะ และเหมือนฉันจะเจอเด็กสาวคนหนึ่งใกล้ๆแถวนี้ด้วยล่ะ ฉันยังไม่ได้ถามเลยนะถามอะไรเกี่ยวกับถามอะไรถามกับเธอเลยนะ เพราะเธอเดินหายไปใน ประตู ลึกลับ อะไรประตูลึกลับวะ ใช่ไหม อะไรนะ อะไรคือประตูลึกลับเหรอ มาสิเดี๋ยวฉันพานายไปดู โอเค โอ้เซอร์ หวัดดี เห็นไหม เขาไม่คิดแม้แต่จะคุยกับฉันเลยด้วยซ้ำ นี่ คุยกับฉันเถอะนะ ขอร้องละ เฮ้ย มันเปล่าประโยชน์ ทุกอย่างเลย พวกเขามองฉันเหมือนกับว่าฉันทำอะไรให้เขาเลย นี่ฉันทำอะไรให้เธอหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ ช่วยบอกกันได้ไหม ว่าตอนนี้ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย ก็ได้ เราไปกันต่อดีกว่านะ โอ้ชิดวงตา พวกเขา ทำไมพวกเขาถึง ไม่ใจดีกันเลยทำไมพวกเขาถึง โหดร้ายกันอย่างนั้น นายถามเขาไปตรงๆ แต่และพวกเขาก็ไม่พูดอะไรเลย ฉันไม่ทำแบบนั้นนะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้ามีคนถามอะไรบางอย่าง มันก็เหมือนกับว่าพวกเขา มีบางอย่างที่ผิดแปลกไปหรือต้องการความช่วยเหลือ และคนพวกนั้น ทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนี้กันนะ แล้วทำไม พวกเขาถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ นายก็ไม่ได้พูด นายก็ไม่ได้พูดเยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะ อย่าหันหนีไปสิคุยกันก่อน โกรธ โกรธ จะแบบต้องโกรธอย่างที่จะ อะไรนะ หน้าเขาเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกัน แต่ แม่ฉันเคยพูดไว้ว่า เราไม่ควร ที่จะ ดู ตัดสินใครที่หน้าตานะ แต่ ให้พูดตามตรงก็ มันก็เกิดขึ้น บ่อยๆนะรอบๆเนี้ย บางคนก็ เปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไปเมื่อฉันเข้าใกล้พวกเขา What the อะไร อ๋อดูนั่นสิ นั่นคือประตู ฉันกลัวที่จะเข้าไปในนั้นคนเดียว มันน่ากลัวมากเลย โอ้ นายรู้หรือเปล่าว่าหลังประตูนั่นมีอะไรอ่ะ ก็อย่างที่หวังไว้อะนะ นายจะมากับฉันใช่ไหม แน่นอน ขอบคุณนะ เราไปกันเลยไหม ไป โอ้ Color of Loss อ๋อ ที่นี่มันดูเปลี่ยนไป นายโอเคหรือเปล่า นายดูไม่โอเคเลยนะ ต้องการ การรักษาหรือยาไหม มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย นี่ นายเห็นเด็กผู้หญิงที่นี่ไหม เขาดูเหมือนกับเธอเลยล่ะ นี่ มันเปล่าประโยชน์ เธอจะต้องเดินต่อไป ในประตูนั่น What the พระเจ้านี่มัน หมอกเยอะเต็มๆไปหมดเลย อ๋อ และ มันไม่มีใครข้างนอกนะ หรือว่ามีนะ แต่ ฉันไม่เห็นเลยนะ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่า มันเป็นยังไง อะไรนะ อยากจะถามอะไรฉันกันเหรอ ได้ ถามมาเลย ฉันยินดีที่จะตอบมันทุกอย่าง หมายความว่าไงบางอย่าง อะไรคือบางอย่าง ไอ้บางอย่างนั่น ทำให้ฉันลืมชื่อของฉันเหรอ เอา ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันแค่จำได้ว่าฉันอาศัยอยู่กับแม่เท่านั้นเอง ฉันจำได้ว่ามันเป็นช่วงเช้าและฉันได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงเหมือนกับเสียง อะไรระเบิด ฉันวิ่งไปหาแม่ ฉันสงสัยเหมือนกันว่าเสียงนั้นคืออะไร ฉันตะโกนออกไปว่า แม่ มันคืออะไรอ่ะ และในเมื่อแม่ฉันหันหลังกลับไป หันหลัง หันมา โทษที เมื่อแม่ฉันหันมา ฉันได้เห็นว่าเธอกลัวมากๆ มันคงเป็นเสียงกรีดร้องของฉัน เสียงกรีดของฉันที่ทำให้เธอกลัวแล้วนะ แม่ฉัน ไม่ค่อยชอบเวลาที่ฉันขึ้นเสียงใส่เธอ ฉันจำได้ว่าเธอก็เคยขึ้นเสียงใส่บางอย่างด้วย บางทีมันก็คงเป็นชื่อฉัน และ อยู่ๆทุกอย่างก็กลายเป็นสีขาวแบบจ้ามากๆ และนั่นแหละทั้งหมด เมื่อฉันตื่นมา ฉันก็ได้เห็นว่าแม่ฉันหายไปแล้ว อะไรนะ แล้วฉันคิดได้ไงว่าแม่ฉันเสีย ฉันไม่รู้ ฉันแค่รู้ว่าแม่ฉันหายไปแล้ว ฉันหมายถึงแบบ ไม่งั้นเธอก็คงเจอฉันแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าแม่ฉัน ก็ไม่น่าจะทิ้งฉันไว้ที่นี่นะ ทิ้งฉันไว้คนเดียว ใช่ไหม อ๋อ นั่นไง ผู้หญิงคนนั้น ไปเร็ว เดี๋ยวก่อน ฉันอยากจะถามอะไรบางอย่างนะ เออ อ่า อ่า นายเธอทำฉันตกใจนะ ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ แล้ว พูดบางอย่างสิ ฮ่า ไม่สุภาพเอาซะเลย ฉันแม้แต่ ฉันไม่ต้องถาม เอ้ย นายไม่จำเป็นต้องถาม อะไรเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงหรอกนะ เธอคงไปในประตูนั้นแล้วล่ะ เราไปกันเลยดีกว่า โอเค โว้ว รู้ไหมฉันก็ อยากจะ ขอบคุณนะที่ คุยกับฉันนะ เพราะทุกคนที่นี่ ไม่แม้แต่จะคุยอะไรกับฉันเลย แล้วมัน รู้สึกเหงามากๆเลยล่ะนะ บางครั้งฉันก็ หลอกตัวเองว่าแม่ฉันยังอยู่ แล้วก็ยัง คุยกับเธออยู่ และบางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงเธอแม่ฉันหมายถึงแม่ฉัน But แต่ เขาก็แค่ คุยกับตัวเอง บางครั้งฉันก็แค่หวังว่าทั้งหมดนี่ก็เป็นแค่ความฝันนะ ความฝันที่ฉันสามารถลืมตาขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างก็จะโอเคเหมือนแต่ก่อน เหมือนกับที่ฉันยังจำชื่อของฉันได้และ แม่ฉันคงยังอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันมองไปข้างหน้าตลอด พยายามที่จะมองไปข้างหน้า ทุกครั้งที่ฉันกำลังจะหลับ แต่ฉันก็ตื่นขึ้นมาที่นี่อีกครั้ง และมันโคตรจะ เศร้า และ รู้สึก อย่างนั้น แต่ อย่างน้อย ฉันก็ได้คุยกับนายนะ White Color of Pain ดูนั่นสิ เธออยู่นั่นไง นี่ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวสิ มาเร็ว เธอไปไหนแล้วเนี่ย ให้ตายสิ เราวิ่งเร็วสุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ ไม่เราถึงยัง ตามเธอไม่ทันอ่ะนะ เอาเถอะไปกันต่อดีกว่านะ บางทีเธออาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้นะ โอ้ shit ว้าว เด็กแถวนี้ดูไม่เหมือนเดิมกับที่เคยเป็นเลยนะ น่าสนใจ ว่าไหม อะไรนะ นายคิดว่าพวกเขาเหมือนกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้สิ ให้ฉันดูหน่อยได้ไหม อ๋อ เกิดอะไรขึ้น What the พวกเขาหายไป พวกเขาไม่ได้ตายใช่ไหม ไม่หรอก ฉันก็เพิ่งรู้นะ นายก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะ ฉันถามไว้เผื่อไว้ก่อนนะ เผื่อว่านายจะรู้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะโอเคดีนะ ไปกันต่อเถอะ โอ้ นายรู้ไหมที่นี่ก็ เหมือนกับ ที่ที่ฉัน ตื่นมาเลยแหละนะ ฉันหมายถึง หลังจากที่ทุกอย่างมันขาวไปแล้วนะ ยังมีความรู้สึกแปลกๆอยู่เลยล่ะ เหมือนกับมีบางคนกำลังดึงแขนฉันอยู่ ฉันเคยคิดว่าเป็นแม่ของฉันนะแต่ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว อะไรนะ นายกำลังถามฉันว่ามีใครนอกเหนือจากนี้อีกเหรอ ฉันไม่รู้สิ มันก็ไม่มีใครอีกแล้วนะ แล้วนั่นคนหรือเปล่า อ๋อนั่นไงเธออยู่นั่น รีบวิ่งตามเธอไปเร็ว โอ้ สวัสดี เธอกำลังวิ่งไปห้องต่อไปแล้ว อะไรนะ นายกำลังถามฉันว่าฉันเห็นมันไหมเหรอ ก็ใช่ฉันเห็น หน้านั่นไหม หน้าไหนกันนะ ไหนเหรอ หน้าผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ข้างหน้าฉันเนี่ยนะ เงียบกริบเลย นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย Perfect time จริง จังหวะโบ๊ะบะจริงๆเลยนะ Black Color Dead เฮ้ย เธอจะไปไหนน่ะ โผล่มาได้แล้วนะ เราไม่ทำร้ายเธอหรอก โอ้ สวัสดี เธออยู่นี่นี่ไง สวัสดี แม่เหรอ แม่ ฉันคิดว่า เธอ ไม่คิดว่าคุณ เสียคุณตายไปแล้วซะอีก โอ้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  ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เห็น คุณอีกแล้ว อ๋อ ทำไมถึงหนีไปจากฉันล่ะ มันเป็นเพราะที่ฉันเผลอตะคอกใส่เหรอ อ๋อ ฉันจะไม่ ตะคอกใส่อีกแล้วล่ะสัญญาเลย โอ้ ขอร้องนะอย่าไปจาก ฉันอีกเลยนะ แม่ โอ้ แม่ หายไปแล้วเหรอ เธอหายไปแล้ว หายไปเหมือนกับเด็กพวกนั้นเลย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนี้ นะ นี่ นายก็หยุดพูดเหมือนกันเหรอ เฮ้ย มันไม่แฟร์เลยนะ พูดบางอย่างสิ ขอร้องละ อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่เลยนะ ทำไมตัวเราไม่พูดวะ พูดบางอย่างสิ ฉันกลัว หลอกแม่งไปเอง แม่ คุณแม่ โอ้ย Look closely เออ อ๋อ ก็ จบแล้วเหรอ จบแล้ว ก็ จบ แล้วนะครับ ก็ มีประมาณนี้ เอาเป็นว่าเอาตามจริงผมอาจจะไม่เข้าใจมากแต่เท่าที่ เข้าใจผมนะ อาจจะ เด็กสาวที่ไม่เกิดเลขบางอย่างทำให้เธอลืมชื่อตัวเองแล้ว เธอพยายามตามหา คนที่จะรู้ชื่อเธอ เธอบอกว่าไม่มีใครคุยกับเธอเลย และมีเราที่คุยกับเธอ น่าสนใจอยู่นะผมชอบแต่แบบว่า ตอนจบอาจจะงงๆไปหน่อย แต่อย่างที่บอกไอ้พวก achievement ที่มันเด้งๆมาเมื่อกี้มัน บอกเกี่ยวกับสี และสีมันมีบางอย่างอยู่อย่าง เมื่อกี้สีดำมันบอกว่า black color of death สีแห่งความตาย หรือไม่ก็สีขาว สีแห่งอะไรสักอย่างเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นั่นแหละ เหมือนว่า แม่น่าจะ ไปแล้วจริงๆนะผมว่าเมื่อกี้ กูว่าใช่แน่ๆ เพราะเมื่อกี้ หน้าขนาด แต่ผมชอบเกมแนวนี้ ดีไซน์อะไรเงี้ย แล้วก็ในเรื่องอาจจะเป็น เรื่องสั้นที่โอเคนะผมชอบมาก บางที อาจจะพยายามไปเข้าใจ ผมอาจจะไม่เข้าใจอะไรก็พยายามอยู่ ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Do You Know My Name ก็ เดี๋ยว ผมเคยนัดไว้ว่าจะเล่น Metal Gear Rising ใช่ไหม ก็ขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้เล่นด้วยนะเพราะหลังๆมา ไม่มีเวลาลงคลิปเลย มีพวกงานนี่นั่นนะก็ขออภัยด้วยแต่ เดี๋ยวหลังจากนี้คงกลับมาลงคลิปแบบเดิมแล้วล่ะนะก็ อดทนรอหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ